เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
ยังยังน้ำใหม่
โอเค
ผมไม่พูดนะผมไม่ฟังผมฟังอย่างเดียว
ปิดปิดแค่ไมค์ปิดแค่ไมค์อย่าอย่าอย่าปิดหู
รีโหลดอาบน้ำกันก่อนไหม
รถกันด้วยใส่กรงใส่เกาะด้วย
ไม่เรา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 มีสิบหกคนแล้วนี่ก็นั่งคู่ไปเลย เรามีสิบหกนี่
ใช่ใช่ใช่
มันได้คู่ทุกคน
พี่ไม่ลงหน่อยผมดูของในรถแป๊บ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ได้นี่
อาบน้ำ
ไปรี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 แลนข่าวก่อน
ออกพร้อมกันออกพร้อมกันออกพร้อมกันใจเย็น
เอารถมาเอารถออกมาหมดเอารถมาหมด
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงผมขอเซ็ตของในรถแป๊บนึง
เซ็ตของเอเอดีต้องมีในตัวสองชุดก่อเพนกล่องซ่อม ให้พร้อมให้พร้อม กล่องซ่อมปลาหมึกอะไรให้พร้อม
เอาเกาะเพิ่มก่อนดีกว่าพี่เบิร์ดเอาเกาะเพิ่มก่อน
ชุดก่อชุดก่อแค่ยี่สิบตัวนะไม่ต้องเอามาเยอะ
ไม่เจแป๊บนึงผมขอนี่แป๊บนึงแล้วก็เอาเก็บ
อาบน้ำก่อน
พร้อมยัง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 
ไปไปไปเซตเซตไปทางนู้นหัวหัวหัว
มีใครจะโสกลางบ้าน
แป๊บนึงอย่าเพิ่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 ง
เออมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
มันอยู่ข้างหน้า
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
เก็บรถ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 
รถโลให้หมดเลยพี่เจ
เร็วๆมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้กราฟไอ้กราฟทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
กราฟขึ้น
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันเอาเพื่อนเราแล้วมันเอาเพื่อนเราแล้ว
ขึ้น
คิมขึ้นมาก่อนคิมเยอะเยอะเยอะคิมคิมลงพร้อมกันลงพร้อมกัน
ลงกลุ่มลงลงกลุ่มลงหน่อย
พี่จอดตรงนี้ไม่ได้พี่
เพื่อนเล่นแล้วเพื่อนเล่นแล้วเพื่อนเล่นแล้ว
เพื่อนล้มแล้วเพื่อนล้มแล้วเพื่อนล้มแล้ว
เพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้ว
เปิดต้องลง
มันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
ช่วยเพื่อนด้วยนะช่วยเพื่อนด้วยนะ Yinyang ช่วยเพื่อนด้วยนะ Yinyang ช่วยเพื่อนด้วยนะ
กลางกลาง
หน้าหลังหน้าหลังไป
เล่นกลางหน่อยเล่นกลางหน่อย
ตาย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 ตัวชุบชุบได้ชุบสวยสวยนิ้วตายไอ้เหี้ย
เบก้าชุบเพื่อนเยอะเบก้าชุบเพื่อนเยอะ
ตายเหี้ย
ตายเฮียสองควา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
มึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนพี่โนพี่โนปล่อยผมอุ้มศพเพื่อนมันมารวมอุ้มศพเพื่อนมันมารวม
มึงอะไหวป่ะมึงอะ
อุ้มศพเพื่อนมันมารวม
อุ้ยสัตว์เอ้ย
ตีตีตีตายตายเดี๋ยวกูชุบเอง
ตายเหี้ย
ไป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 
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยเท่าไหร่เท่านั้นเท่าไหร่เท่านั้นอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยเท่าไหร่เท่านั้นขึ้นรถหนีไปเลย
พี่โนมาพี่โนมาพี่โนมาอุ้ยไอ้เหี้ยกดกดปล้นไปกดปล้นว่ะโทษว่ะ
ไอ้ไอ้ขึ้นรถมา
ผมไปกดปล้นว่ะโทษว่ะ
ไอ้ไอ้ขึ้นรถมาไอ้ไอ้ขึ้นรถมา
มีมีใครมากับผมไหมพี่
อ๋อกูละ
มีหมอป่ะมาแตงมาแตงมีหมอไหม
พี่มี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 ไป
เธอเธอเธอขึ้นเลยเธอขึ้นเลยเธอเธอเธอมา
ไปเลยพี่ไปเลยพี่
มีหมอปะ
พี่แม็กพี่แม็กลงมาทำพี่
เธอเธอขึ้นเลยเธอขึ้นเลย
แม็กแม็กทำเลยแม็กแม็กทำเลยแม็กทำเลย
ให้เขาเลยเราไปเลย
เอา เธอชุบก่อนเธอชุบก่อนเธอชุบก่อน
เธอต้องบอกให้เขามาเอาอ่ะ ต้องไปส่งโรงพยาบาล
ไปวนมาเมื่อกี้ไปหมอแม่เขาว่าลงมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ลี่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 กลับมาเอาศพเลยเอ้ยกลับมาเอาอันนี้ได้ไหมกลับมาพาไปส่งโรงโรงพยาบาลหน่อย
เมื่อกี้น้องเห็นรถนะพี่แต่ว่า
มันได้จะปล่อย
คนที่ปล่อยอ่ะใช่ใช่หนูหนูเห็นรถเขาอยู่ ไม่รู้ไปไหนแล้ว
แม็กอุ้มไปส่งโรงพยาบาลเลย
พี่แม็กยังเพิ่งขึ้นนะพี่ผมผมรอแป๊บนึงพี่ พี่แม็กเราเราเราคิดเราได้เคสหนึ่งแล้วพี่เราได้เคสหนึ่งแล้ววันนี้เราได้เคสหนึ่งแล้ว
ถือว่าชิลถือว่าชิล
ได้อยู่ได้อยู่ได้เคสหนึ่งแล้วพี่ เฮ้ยเริ่มไม่ชิวละเริ่มไม่ชิวละ
เออ
อย่ามั่วซั่วพูดออกมาอะไรที่มันไม่ถูก
สามคู่บูด
หลอดสองหรือหลอดแรก
อ่ะบอสพร้อมแล้วครับ
เอาอ่ะ
อะไรนะพี่มิน
หลอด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 แรกหรือหลอดสอง
ไป
หลอดที่สี่อ่ะ
ไปเลย
เป็นอยู่ปะ
พี่เดนอยู่ไหนอะ
โทรอยู่โทรศัพท์อยู่โทรศัพท์อยู่โทรศัพท์อยู่
เอางี้เอางี้เอางี้เออมิมิโนมิโนมิโนมานี่ก่อนมิโนมิโนสลับที่
พี่เบิร์ดอยู่ไหนวะ
อยู่กับบีคางอยู่กับบีคาง
อยู่เนี่ยอ่าโอเคพร้อมนะพร้อมนะทุกคนพร้อมนะ
พร้อม
มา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 
คัดด้วยนะเดี๋ยวโดนชนกันเดี๋ยวคัดด้วย
รักรักนุกนะรักนุก
ขับเป็นเส้นขับเป็นฟันปลาพี่ขับฟันปลาขับฟันปลา
ไปไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเหยียบสุด
โอเคภาพกูมาละ เว้ยมาแล้วว่า
พี่ชายใจเย็นพี่ชาย
ผมชนขอโทษครับขอโทษครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
เน้นบัมสี่แปดเน้นบัมสี่แปด
แปดพี่สี่แปดสี่แปดสี่แปด
รวมเพื่อนด้วย
รวมเพื่อน
บึมบัมซัมเบ้
สี่แปดสี่แปดจะพัง
ไวๆลงกลุ่มกันเล่นหน่อย
เอาคันเดียวกันหน่อยไวๆคันเดียวกันไวๆคันเดียวกัน
สี่แปดหนีสี่แปดหนีพี่สี่แปดหนี
ตามดิตามไหมเอ้ยไม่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 เพื่อนไม่ตาม
พี่ขอทางนะครับพี่ขอทาง
ไม่ไม่กูเห็นแต่ฝั่งมันปะ มันฝั่งเราวะเนี่ย ใครชูนิ้วกลางวะอย่างปั่นอ่ะ ไอ้คิงกูขอชูยังไง
รวมก่อนรวมก่อน
มันนี่หว่าแท็กมันเอ้ยแท็กมันควันขึ้นแล้ว
แท็กควันขึ้นแท็กควันขึ้นแท็กควันขึ้น
แท็กแท็กควันขึ้นแท็กควันขึ้นแท็กควันขึ้น
เอาแท็กก่อนเอาแท็กก่อน
รวมรวมไปไวรวมสิ สกีมารวม
สุกี้หม้อรวมเร็ว
คิมคิมเลิกบัมคิม คิมเลิกบัมเลิกบัม จะลงเพื่อนเราลงเนี่ย
สี่เอ้ย จะพังแล้วนะ
มันมามันมามันมา
โทษทีพี่
จอดลงจอดลงไม่ต้องบัมแล้วไม่ต้องบัมแล้ว
แท็กพังแล้ว เห็นไหมแท็กข้างหลังพังแล้ว แท็กข้างหลังพัง
ลงลงลงด้วยล็อกรถด้วยล็อกรถด้วยเล่นเนินเล่นเนินระวัง
ชูเพื่อนด้วยเทียนสื่อสารดิ ชูเพื่อนด้วยนะชูเพื่อนด้วยนะ Yinyang ชูเพื่อนด้วยนะ
ไม่ได้ลงไม่ได้
Yinyang ชุบด้วย
ตาย
ไอ้เหี้ย Yinyang
โง่ไอ้เหี้ยใครก็จอก
รีเพื่อนรีเพื่อน
เอาโง่ไอ้เหี้ยฟรีจัด
อุ้ย สัตว์เอ้ยโดนมันถีบ
ชูเพื่อนชูเพื่อนไปกล้าชูเพื่อน
ทองทองดู
เฮ้ย Yinyang ไม่ชูเพื่อนวะไอ้ควายเอ้ยทำอะไรกันน่ะ
ตายเหี้ยโง่
เฮ้ยไหวนะเนี่ยจะชุบไหวนะเนี่ยชุบไหวนะ
โง่จัดไอ้เหี้ยพวกมึง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนโคบคนโคบคนหนึ่งชุบคนโคบคนหนึ่ง
โง่จัด
โคบหน่อยโคบหน่อยโคบหน่อยสังกะสีโคบพี่หน่อยสังกะสี
แดกแดกครบแดกแดกครบหน่อยแดกครบหน่อยครบหน่อย
โอ้ไม่ทันว่ะเชย
ปิดตัวเชอรี่
เขาอยู่พี่เขาอยู่พี่
อุ้มไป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 
คนหนึ่งชุบคนหนึ่ง
โอ้มันฉกศพกูไปเลยสัตว์เอ้ย
กล้าไปปิดคันหรือเปล่าอย่าลง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา เสร็จยังเพื่อนเสร็จยังมามามา
เวอร์เวก้าหอ Yinyang ยับเลยอ่ะ
ไปไหนไปไหน
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งกลับกลับกลับไปนั่นดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยบอบอเห็นปะตำรวจตำรวจโอเคโอเคปิดไฟปิดไฟหน้าแล้วออกซ้ายไป
ฮัลโหลว่า เอออยู่นอกเมืองอยู่นอกเมืองว่าว่า โอเคโอเค เออ ที่เออไปหาหาทิ้งเลยน้องหาทิ้งเลย ไปตรงหนึ่งก็ได้
ชัดไปปะ